ไปซอยไปโหลดอันเดี๋ยวกูสิมักเอง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
แครอท
สบายดีสุขุสุคน
เอากับบ่ค่อยสบายดีปานใดพี่น้องกันจำเสา
เป็นหยังจังว่าซั่น
สึอึ่งมันหลาย
ฮะ
เสียงอึ่งมันหลาย
ชื่ออึ่งลาย
อืม
อ๋อ
ได้ยินข่าวว่าได้ผลกระสอบกระสอบแล้วตื่นเต้น
ปาดเถอะ
อันมักลองมักเล่นเด้ซะเฮ้ย
สิไปตื่นเต้นน้ำข้าเจ้าเห็นยังเฮาบ่ได้เอา
เฮ้ย
เพื่อเพื่อว่าเขาจะมาฝากเฮามื้อนี้เนาะ
พี่จอย มักเล่นเด้
เอ อ
ใส่บ่
แต่พอดีแล้วสิว่า
สัญญาณไหม
เออปิ้งให้เขาเจ้าแก้มนะแซ่บนะพี่หัวเนาะ
อ่า แม่น
แบบเมนูแปลกๆเฮา
ว่าตกขาด้วย
ลุกมาอยู่ผูก
แซ่บได้พี่น้อง
แซ่บแซ่บ
ก้อยอึ่งนะแซ่บ
อ้วก
สะจอยมาจากมง
ข้าวไปเลย
หักมาพี่น้อยนั่นม่วนนั่น
ใครไปปลุกใครไปปลุก
อ้าว
อะไร
มึงเคยบอกดูหาใครไปส้มดูใครไปปลุกมึง
ใครไปปลุก
นั่งท่านพี่น้อย
แม่น้องเทน <laughs> ใครแม่น้องเทนไปปลุกบ่ไปปลุกนะยันแจ้งอยู่
ใครแล้วบอกมึงบอกว่าพังประตูเขา
เนาะ ใครแม่น้องเทนบ่ไปปลุกนะยันแจ้ง
ว่า มันจะทางโป้ง
เออ
เอา
ได้เจอมันจะลุกบ่ลุกบ่ประตูมึงเพ่ได้ป่ะ
หมอ หมอตื่นวังสามโมงค่ะเด้หมอโทรหาเฮาเฮ้ยว่าซั่น
มันมองมันมอง
อ่า
มึงหนึ่งข่าวชุกและโอ้ยหากะสามโมงยังว่ามึงนอนต่อจังน้อยมึงจังลงมาเด้อจังน้อยมึงจังลงมาเด้อบอกหมอเออเออเออจังน้อยสิลงไป
แปดเถอะ อืม บ่ได้พันยังบ่คืนนี่
มาพันเลยบัดนี้
อ้าว
กูซาถูกแล้วชูซูนมึงนะ
แม่แดง
เฮ้ยแล้วต้องไปไหนเห็นอยู่ในกระซ้ำนะ
ถึงแม่กิน
กิน
น้องสลากข้าวจ้อยผักกันหั่นผักพี่น้อง
หั่นค่ะกระซ้ำนี่นะ
ไว้เฮ็ดยำใส่ยำเนาะ
ผูก
อืม
ผักตังสายบ่
ซ้ำนี่มันเหม็นทางมัน
ตั้งฉาย
หอมมันก็ใส่บ่ไปเนี่ย
แครอทอืม
ตัวนี้ หอมปะ
เออนี่อันนี้ได้ไว้ใส่ลาบ
เออใส่ลาบเลย
อืม
ใส่เสือปลาแดกตัวใด
ทีมงานผู้เฒ่ากับที่นั่งเบิ่งลูกหลานพี่น้อง
ในพาทางสีแดงน่ะแหมในทางน่ะ
พ่อแม่ลูกมาคุ้มงานแต่ตีสองมาเนี่ย
เพิ่งลุกมาคุมงานมาปลุกลูกปลุกหลาน
ตีสอง
โอ้ยกันแม่บลงมากก็ไม่จะอายนั่นแหละ
ลูกมาเพราะว่าเดือดเพิ่นเพิ่นเลยเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่
มันต้มเป็ด
ไอ้กินน้อยบ่ลุกก่อนหมู่
ปกติอีเมลเราสิบ่ไปปลูกเอา
เมื่อมาปลุกกับบลูกขนาดขนาดปลุกยังบลูก
ได้ยินเสียงแว่วๆฮะว่ะ
ปกติเราจะให้นอนกับอีนออีนอน
พี่สะจ่อยเอาหัวหอมใหญ่มาแล้วพี่น้อง
ปกติเราเพื่อเสร็จ เราเห็นอันนี้เลยเขาจังเขาป้าผูกไว้ เจ็บอะไรว่าเป็นอะไรเจ็บแล้วแม่
เฮานะฮะก็คั่วไก่ควันแล้วกับเคยหล่าพี่น้องเอ้ย ไก่ควันว่านพันลืมเนาะ
รายละเอียดคือ
จักสิไปทางไหนเนาะตัวเขาเจ้ามาขังไว้ให้นะ
มันจะชิมเมื่อคืนนี้
อยู่จันนี่แหละ
โอ้ยเฮาอะ หั่นแล้วบ่ปลาหมูนะ
มึงไปหั่นรถ
หั่นไว้ได้แบบย่างบ่
บางๆแล้วกูไปมาร์กเองก็ได้พันพานนะ
อ๋อหั่นก็ หั่นย่างน่ะ
นวด
หั่นตอนย่างนี่นะตอน
ถาม อืม
หั่นจากทงหนึ่งก่อนนะแม่
ปิ้งนี่แหละ
หั่นทงหนึ่งก่อนทงละหาโลเลย
อืมจะเอามาสองถุงบ่เออ
อืม สามสั่นในห้องกูทงโลหนึ่งเอาไว้นั่นละ สบายดีหลังกล้องพี่น้องเอ้ย เป็นมือกล้องเห็นเคยกลางมานี่เจ๊ดำกำลังตองปลาแดกพี่น้อง
สบายดีพี่น้องต้องปลาแดกใส่น้ำต้มลาบปลา
ต้มลาบปลาพี่น้องเอ้ย ปลาแดกเหม็นๆใส่แกงหน่อไม้เด้พี่น้อง
อืม ต้มลาบปลาพี่น้อง
ตื่นเลิกลุกเช้ามื้อนี้ตีสาม
อืม
นาฬิกาปลุกแล้วยังบ่ยังบ่ทออีแม่ปลุก
อืม
ขีดครึ่งขับพุดนะฮะ สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เราก็เตรียมอาหารคือเก่าพี่น้องเลย
เตรียมอาหารคือเก่าพี่น้อง
หมูพี่น้องเลยมื้อนี้
เอ้าคือบ่ออกเลย
ในรอบ ค่ำๆมืดๆ
ปากเรา ห้ากิโลพี่น้องแต่ว่ายังอีกห้าโล ปลาเทนเพิ่น เอามาเพิ่นเอาไว้ เห็ดรอบสวยตัวนะ
อืม
ตัวนี้เฮาสตาร์ทแรกก่อนเนี่ยห้ากิโล
เพราะว่ากับข้าวเราก็หลายอย่างพี่น้อง
แมนกับเขาลายแนวอยู่
มีเป็ด ปลา
ก็เลยเซิร์ฟๆก่อนนะเนี่ย
อืมอันนี้เสิร์ฟๆลองก่อนเนาะ
ใส่เขาเอาลงในร้านเนี่ยแบบ ตั้งนะ
ผู้ใดมาจวดๆของเราก็หมุดจอมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ อิหยังคือจวดเพราะว่า
ใส่น้ำ
ถ้าเบิ่งพี่น้องอิหยังคือจวด
สี เนื้อมันคือสีนี่เนาะ
ทางนั่น
เก่ามันคือสีแดง
ทำให้เย็นกลางคืนเลยเป็นสีเหลืองแล้วเนาะ
เลือกเป็นเป็น อันนี้บ่เป็นน้ำโคมบ่เป็นน้ำ ไข่โคมบ่
อืม สีเหลืองโลด
แบบตอนย่างเนาะป้าเนาะ
เฮาอั่นสิให้เฮามาไอ้หั่นแบบ แล้วก็ไว้หมักพี่น้องเอ้ยหมักย่างเนาะ
ทำบางๆบ่
ก็บ่บางแรง
ทำพอดีบ่จัก
แม่ครึ่ง
บางๆนำเด้อ เวลาเราหมักมันสิเข้าเนื้อเข้าหนัง
หลังนะ
อืม
หนังมันตัดแล้วไว้เนาะ
อืม
เออมันมีไปสร้างกันสิ มีหันของใส่คนละกะ
เอาเสียงเขาเอาอยู่เขากับเขาครับ
มันก็เลยสละ
งานมีคู่มื้อพี่น้องเอ้ย ถึงวันที่ยี่สิบปลายพู้นน่ะ
อืม
บ้านเรางานดุเนาะ งานหลาย
งานดู
มีอยู่ตลอด
ไปใส่ตุ่ม
มวยยังบ่แก้
บ่ว่าสิเป็นงาน ผูกแขนบ่ขึ้นบ้านใหม่บ่
ยาว
งานเอากันบ่
อืมเรือนดีก็มีเรือนบุญก็มี
อืม
เงินดองก็ได้
มี
เรือนดอเรือนดองเรือนเด้าก็มีอ้าวบ่แม่นพี่น้อง
มีครบวงจรนะ
มีครบวงจร
นี่ครบเลย
อืม
ครบรถ
อันนี้นะมันติดแต่เนาะ
บางคนก็
ออก
บางคน
มันเตี้ยวมันติดแต่เนาะมวยนี่บัว
กรรมก็มี
บางคนก็บ่มีเงินมันไปช่วยหมู่ก็ขายข้าวในเล้าหั้นแหละ
บัวแม่นอยู่
เพราะว่างานมันติดติดกันหลายงานนะพี่น้องบางทีมื้อหนึ่งสามงานหั้นเดะ
เฮานี่ได้สื่อใส่เฮา เบิ่ง
อืม
คือซุเราอั่น
ล่างล่าง
สองมื้อที่ผ่านมาน่ะสามงานเดะ
นั่นแหละยังว่า
แบ่งกันไป
ข่วยเอานี่ได้นี่รอบหน้า
ผู้ใดบ่มีเนี่ยก็ขายข้าวกระสอบสองกระสอบพอได้ไปช่วยหมู่
เอาไปช่วยจังสิเบิ่งว่ามันจะเตี้ยวติด ไปสิบไปสิค่ะ
ต้องได้ช่อยได้พี่น้องเอ้ย
ไปงานดองแบบว่าเป็นงานฝากอะเนาะฝากไว้
ฝากไว้
อืม
เทื่อเพิ่นซอยเฮาเฮาซอยเพิ่นนั่นแหละ
ใหญ่โพดเฮ้ยถึงยำนี่
อืม บางทีเพิ่นฝากไว้หลายบัดเราไป <laughs> เราไปหามันคืนก็ฮ้วย
เป็นไงเฮ้ยอยู่ไหน
เออ
เอาแน่เนาะพี่น้องเอ้ย
จุกจุกแน่เลยอะ
จุก
ฝากไว้อยู่แต่เอามาใส่
เนี่ยนี่แหละมา
อืม
อืม
ช่วยเนี่ยเป็นเลยเลยเลย
ไว้มาซอย
ออกมาเลยก็ไปล้างด้วย
มันยังมาสวงน้ำเก๊กฮวยไอ้จอยงึกๆงัก
ข้ามกันเฮ้ยมันมันซอยกัน
ลืมซื้ออยู่บ่
อ้าวนางเมื่อคืนยังนางยังไปเติมอยู่เลย
ๆอืม สิ้นสะโพกเด้อพี่น้องนั่นโลละร้อยห้าสิบเนาะ
ลอยหาบ่ปะ
อืม
อืม
กินกันหนึ่งจักงาน
สะโพกสะโพก
จิบ
เงินกีบเด้
เงินกีบก็ประมาณสี่สิบห้าพัน
สิบหาบ่อืมยังบ่ขึ้นเนาะ
แม่นบ่
ยักนะ
ของร้อยหนึ่งสามสิบสามสิบสอง
อยู่เนี่ย
ห้าสิบบาทก็สิบห้าพันบ่
อืม
<coughs>
พันร้อยละสามสิบสองห้าสิบบาทกับสิบหกพัน
อืม สี่สิบปลายกว่าพันนะคันเงินกีบอะ
อืม หมื่นปลาย
แพงเนาะ
โลละสี่หมื่นบ่ได้พี่น้องหมูฝั่งลาวเนี่ย
<coughs> สี่หมื่นปลาย
ลำต้นนะต้นละต้นละหลายละ
ปลายเลย
อืม
ล้านอยู่
ขนาดโลโลยังโลละหลายหมื่น
จักโลนี่
สิบ
ตามหัวพอบ่
พี่น้องเอ้ยพี่น้องทางฝั่งได้ก็ได้เนาะเดี๋ยวเฮาสิจวดๆเผื่อเด้อ เดี๋ยวให้บ่เคยกลางจวดๆเผื่อ
ให้สิจวดๆเพื่อพี่น้อง
อืมบ่เป็นหยังเนาะ
อัน ช่องทางฝั่งไทยที่ว่าลินบ่ได้ก็อย่าพาเสียใจพี่นะ
ปีหน้าพี่น้อง
พี่น้องเออ ปินนาจังว่า
พี่น้องฟังเล่าลิ้นแทนบ่
อืม
<laughs> สิลินเพื่อดอกพี่น้อง ปีนาผ้าไหมจังจวด
สู้สู้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปีนี้มันฤดูฝนแล้วมันก็หายไปดอกโลกเนาะแบบว่ามันตก
อืมจะก็หายไปดอกโรคไข้ไข้เจ็บ
ฝนตกมาล้างเลยเลย <coughs> มันก็สิเซาเนาะสู้ๆไปนำกันพี่น้อง
อืม
ขนาดแม่น้องเทนน่ะก็สิเป็นปีล่ะ
มีไงมองไปโน่น
บ่แม่นว่ามีแต่ม่วนและบ่บ่ได้ห่วงพี่น้องบ่แม่นแนวนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ห่วงคือกันอยากให้เศร้าไวๆโลกตัวนี้ก็ได้
อืมเฮาก็ยัง อืมโทรปลาแดกเจ๊ดำคือมาเตะหูดังแต่ดึกแท้นะ
อ่าพุ่น
เฮาก็อยากข้ามไปพังพู้นเนาะ
ตึงเลยวะ
อยากไป
อืม
หาหลิ้นหาหัวไปหา หมู่หาพวกเนาะว่าคือมีหมู่มีพวก อยากไปนะ
<laughs>
ยังไปอำเภอสนุมานพี่น้องไปตลาดนัดเนาะ
ทางอำเภอชะนุมาน
พาไปทำนะ
ตลาดนัดเคยไปพี่น้อง
ว่าสิ
หยัง
พูดชัดสิ
ไปไป
อยู่ทุ่งข้อยนี่แหละ
ทำบ่
อันยังจะมีบ่
อยู่ทุ่งข้อยนี่
ถ้าวันหันยังจะมีบ่อันนี้เรายังงง
บ่มีแต่ซ้ำนี่บ่ซ้ำนี่บ่ หมายถึงว่าเอา
ตื่นแล้วจ้อยให้ว่าจังอะไรอยู่
เอาแค่นี้บ่ ฮะ
มันใหญ่บ่
สบายดีพี่น้อง
ก็ยังงงๆอยู่
ยังเป็นบ้านอนอยู่
อืม
เรือเทพ
มันก็ถีบเลย
มาเคยเล่นเลย
บ่แม่นมักเล่นบ่เฮ้ย
เนาะ
มักเล่น
เห็นหน่อยเนาะ
อันโซนเขาเจ้าได้อื่นเลยเนาะ
เนาะ
สุคือบ่ไปในซุมื้อคืนน่ะบ่
แกสิไปทางใดบ่ฮู้ทางไปหน่อยไปทางไหนนะ
ทางไปทาง ที่เขาเพชรมันจำใจ
นึ่งข้าวพี่น้องนะ นึ่งข้าวไปนำ ข้างในก็สองหวด
โอเคค่ะจ่อยปักสองมีเดี๋ยวกูไปซื้อ
มันช่วยก็ไก่ควัน
เออเขาพาได้พริกได้ป่ะ เออ
อย่าลืมเด้อบ่
ต้มเปื่อยได้ไก่ควัน
เบิกรถที่เอาเขาเขาไปสวยแล้ว
บอสสาขาภาษา
เอาสากเสียอีจ่อย
เอาจอยคือว่าลูกค้ำลูกค้ำอยู่
ปัดเชีย
ปัดเชียได้ยังไง
มามาที่เปิด
เอาหมอนี่ว่างแล้วบ่เนี่ย
ถามมา
สิ้นหัวสิ้นบ่ว่าง
เออมันทีแล้วเลย
เอามาโทรศัพท์
มาเอาลงมาเอาลง
อืม พี่น้องจ๋า มาฮอดนี่ก็ลาเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะพี่น้องช่องพ่อน้องมินนี่
พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ขอบใจหลายๆพี่น้อง
ไปแล้วจ้า